เป็น MIDI Controller นะคะเอาไว้ควบคุมโปรแกรมต่างๆนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับเอาไปทำ beat Live Performance ได้แบบง่ายมากๆในราคาที่สามารถจับต้องได้ สวัสดีทุกๆคนนะคะอยู่กับรายการ Pro Review วันนี้เรามารีวิวเจ้า Beatstep Pro นะคะจากแบรนด์ Arturia เป็น MIDI Controller นะคะเอาไว้ควบคุมโปรแกรมต่างๆ เหมาะสำหรับคนทำ beat ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมืออาชีพเลยนะคะในราคาที่สามารถจับต้องได้ต่อแค่ ยู เอส บี เสียบกับคอมก็ใช้งานได้เลย Live Performance ก็สามารถใช้ได้นะคะ เปิดมาตรงนี้จะเจอวิธีใช้ สอง แผ่น แล้วก็จะเป็นเครื่อง Beatstep Pro ตัวนี้ฮะสีขาวสวยงาม สายที่แถมมาเป็น ยู เอส บี สอง สายจะให้เป็นสาย MIDI มาด้วย สาม สาย ด้านล่างตรงนี้มี Serial ด้านหลัง สามารถเอา Serial ตรงนี้ไป Register แล้วก็ลงโปรแกรมได้เลยนะ ต่อไปเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานโดยรวมว่ามีอะไรบ้างใช้งานยังไง ก่อนอื่นเลยเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็เปิดเครื่อง ตอนนี้เราจะใช้เป็น เอฟ แอล Studio ในการสาธิตนะฮะ ก่อนอื่นมาเซตค่า MIDI กันก่อน ไปที่ MIDI Setting ต้องไปกด Enable ทั้งสองตัวนี้ ที่เห็นเป็นสีๆเนี่ยก็คือจะเป็นโหมดหลักของการใช้งาน สีเทาคือจะเป็นโหมดโปรเจกต์คือโหมดใหญ่สุด เอาไว้เซฟโปรเจกต์ต่างๆ เวลาเราทำ beat ทำอะไรเสร็จแล้ว เราต้องมาเซฟที่โหมดนี้ knob ตรงนี้ก็จะเลือกได้นะครับว่าจะเป็น ซี ซี หรือว่า เอ็ม ซี ยู แล้วแต่การใช้งานนะฮะถัดลงมาสีเขียวสีเหลืองจะเป็นโหมดของ Sequencer knob ตรงนี้ก็จะมีมาให้ สาม อัน ก็คือ Pitch Velo Gate ตัวนี้ก็ต้องไปดูว่าเราเอาออกไปที่ไหนนะฮะก็เลือกตามเอาเลย จะมี Sequencer หนึ่ง Sequencer สอง เราสามารถเซฟได้ทั้งหมด สิบหก โปรเจกต์ หรือเราจะเลือกตรงนี้แทนก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ซื้อตัวนี้ไปทำ beat นะครับ โหมด dump ตัวนี้จะช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะเลย เราสามารถเขียนบนนี้ได้เลย มาดูทางด้านซ้ายกันบ้าง ปุ่ม sync ตรงนี้สามารถใช้ได้ทั้งหมด สี่ แบบก็คือเป็น Instrument ยู เอส บี MIDI แล้วก็ Clock ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราเอาออกเป็นอะไร ตรงนี้เราเป็น ยู เอส บี แล้วก็เลือกไปที่ ยู เอส บี นะฮะ Tempo นะฮะสามารถปรับได้แบบอิสระเลยหรือว่าเราจะ tap เอาจากปุ่มนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนตัวนี้มันใช้งานยังไง จะมีตั้งแต่ช้าก็คือไล่จากซ้ายไปถึงขวาสุดก็คือเร็วนะฮะ นี่หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อแปด หนึ่งต่อสิบหก หนึ่งต่อสามสอง ปุ่ม Channel ตรงนี้เอาไว้ให้เราเลือกให้โหมดไหนอยู่ที่ Channel ไหน อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ที่โหมดกลอง เราอยากให้โหมดกลองไปอยู่ที่ Channel เจ็ด แล้วก็กดค้างที่ Channel แล้วก็เลือกที่ เจ็ด โหมดกลองที่เราเล่นเมื่อกี้นี้ก็จะอยู่ที่ Channel เจ็ด ก็จะขึ้นสีม่วงนะคะ เราอยากให้ Sequencer อยู่ที่ Channel สิบหก เราก็กดที่ Channel แล้วก็ไปที่ สิบหก สีเขียวก็จะอยู่ที่ สิบหก สิบหก คือ Channel สุดท้าย ถ้าเราอยากให้มันแสดงผล Channel สุดท้าย เราก็กดที่ last step ก็จะขึ้นสีเขียว ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ก็คือ Sequencer สำหรับปุ่ม knob ด้านบนก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ เซต แล้วแต่เราว่าเราจะเซตให้มันควบคุมอะไร อย่างอันนี้จะเอาไว้ปรับ pitch hi-hat
แล้วเราตัดซาวไปเลย
จอตรงนี้ก็สามารถแสดงผลได้ว่ามันจะเป็นตัวโน้ตอะไร
ตอนเนี้ยมัน มันอยู่ตรง ราคาไม่ได้
ปุ่ม pad ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะให้มาทั้งหมด สิบหก pad เราสามารถ insert หรือว่าตั้งค่าให้มันเป็น instrument อะไรก็ได้นะคะ
มันก็ไม่ต้องถึงหรอ
ต่อมาจะเป็น knob ที่เอาไว้เล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ จะมี Swing Random แล้วก็ Probability ส่วนปุ่ม mute ตรงนี้ก็เอาไว้ปิดเสียง ปุ่ม Save สามารถกด Save เก็บไว้ได้ทั้งหมด สิบหก Channel ต่อไปสุดท้ายแล้วเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อจะให้มาเยอะมากๆ ตัวนี้จะเป็นเขียวเหลืองม่วงตามตรงนี้เลยนะฮะ พอร์ตของ Sequencer ก็จะมี Pitch Velo Gate ให้มา สาม อย่าง Drum Gate จะให้มาทั้งหมด แปด Channel แล้วก็จะมี In Out ของ Clock ด้วยนะคะ แล้วก็ In Out MIDI ยู เอส บี เป็น Type B นะคะ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด สำหรับฟังก์ชันการใช้งานเหมาะมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเอาไปทำ beat จะประหยัดเวลาในการเขียนเพลงเขียน beat live performance ได้แบบง่ายมาก ๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาลอง สามารถเข้ามาลองได้เลยที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะคะอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ หรืออยู่ข้างๆ มหาวิทยาลัย ABAC หัวหมาก และอยู่ด้านหลังสนามราชมังคลากีฬาสถานจะมีอะไรมารีวิวก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ